สวัสดีค่ะสวัสดี PFC ทุกคนนะคะหม่ซุ่มค่ะ,คะวันนี้ก็มาพบกันกับช่องน้องหอมท่าเดออีกแล้วนะคะก็วันนี้น้องหอมพาน้องเผยหอมนะคะเจ้าตัวเล็กของเรามาออกช่องด้วยนะคะเนื่องจากว่ามี PFC หลายคนมากเลยนะคะที่ถามหาน้องเยหอมนะคะบอกว่าน้องเผยหอมหายไปไหนทําไมช่วงนี้ไม่เห็นออกคลิปด้วยเลยนะคะแล้วก็น้องคอมพองอีกหนึ่งคนนะคะบอกเลยว่า น้องคำพองนะคะตอนนี้เติบโตเป็นสาวแล้วนะคะแล้วก็น้องคำพองมาทํางานที่ร้านอาหารในท่าขี้เหล็กแล้วนะคะก็มาเป็นลูกน้องเขานะคะก็มาทํางานในท่าขี้เหล็กแล้วนะคะและส่วนตัวเล็กของน้องหอมนะคะก็ไปโรงเรียนทุกวันนะคะแต่ว่าช่วงหลังนี้อาจจะไม่ได้ไปนะคะมีพี่เอฟซีอีกหนึ่งท่านนะคะที่ถามว่า เอาแล้วน้องหอมไปขายของแล้วน้องเผยหอมใครไปส่งที่โรงเรียนนะคะก็คือน้องเผยหอมไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะเพราะว่าน้องหอมน้องเผยหอมเจ็บขานะคะก็เจ็บขาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะก็เลยยังไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะและมาในคลิปนี้นะคะน้องหอมมาอยู่ที่ท่าขี้เหล็กแล้วนะคะจะไปรับของที่สั่งซื้อจากเมืองไทยนะคะ ก็สั่งซื้อไปนานแล้วเหมือนกันนะคะน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ได้แล้วนะคะที่น้องหอมสั่งไปนะคะตอนนี้ก็คือของมาถึงวันที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้น้องหอมก็เลยอาเอาโอกาสตรงนี้นะคะจะมาพาพี่ๆทุกคนนะคะไป,ไปชมนะคะสถานที่ ที่ส่งของข้ามด่านชายแดนแม่สายไปท่าขี้เหล็กจากท่าขี้เหล็กไปแม่สายนั่นเองนะคะเพราะว่าคลิปหลายคลิปที่ผ่านมานะคะที่มีอยู่คลิปหนึ่งที่น้องหอมบอกว่าจะชวนทุกคนไปชมกันนะคะว่าค่าข้ามแดนแต่และอย่างมันค่าข้ามแดนนะคะข้ามฝั่งมาราคาเท่าไหร่นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึง่งสถานที่ที่เขารับส่งของข้ามไปมาอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะก็ว่าจะชวนไปดูนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนั้นไม่มีโอกาสเพราะว่า ตอนที่น้องผมจะไปรับนะคะฝนมันตกหนักมากนะคะแล้วก็พี่สาวได้อยู่แถวนั้นพอดีนะคะ <c oughs> ก็เลยให้พี่สาวเอามาให้นั่นเองนะคะ <c oughs> ก็เลยไม่ได้ไปนะคะแล้ววันนี้ฝนไม่ตกนะคะก็เดี๋ยวจะเราจะไปรับของด้วยตัวเองนะคะสั่งของมาจากเมืองไทยนะคะแต่จะเป็นอะไรนั้นนะคะเดี๋ยวก็รอดูกันนะคะแล้วก็มาดูกันว่าค่าข้ามที่ข้ามมาฝั่งนี้นะคะ ค่าข้ามที่ข้ามมาฝั่งนี้นะคะน้องหอมจะหมดไปค่าข้ามเท่าไหร่นะคะก็เดี๋ยวรอชมกันนะคะจะชวนพี่พี่ทุกคนไปดูสถานที่ส่งของจากท่าขี้เหล็กไปแม่สายเมืองไทยด้วยนะคะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูกันนะคะตอนนี้นะคะเรามาถึงอ่าที่เราจะมารับของแล้วนะคะนี่ นี่นะคะเรามาถึงที่ที่จะมารับของแล้วนะคะนี่คือจะเป็นของที่น้องหอมสั่งจากเมืองไทยนะคะแล้วก็สั่งพร้อมอาหารปลามาด้วยนะคะเพื่อที่จะมาเลี้ยงปลาหรูของเรานั่นเองนะคะเดูนะคะทั้งหมดมีอยู่สองสี่มีอยู่หกกล่องนะคะนี่นะคะเพราะว่าเจ้าของทางนี้ที่เขามารับของจากไทยมานะคะก็เป็นชาวพม่านะคะเป็นคนพม่าที่เขาเป็นรถ รับส่งข้ามจากท่าขี้เหล็กไปแม่สายจากแม่สายมาท่าขี้เหล็กนั่นเองนะคะก็เขาจะอยู่ตรงนี้นะคะก็จะมีหลายเจ้าหลายคนเหมือนกันนะคะที่ขับรถรับจ้างข้ามแม่สายชายแดนไทยพม่านะคะก็มีหลายคนมากเหมือนกันนะคะแต่ว่าประจำของที่น้องหอมสั่งแล้วก็จะมาลงคือที่นี่นะคะอันนี้คือเป็นที่ประจําที่สั่งแล้วก็จะเอามาลงที่นี่นะคะนี่นะคะกําลังเอาของขึ้นรถอยู่นะคะแต่ว่าค่ารถเท่าไหร่อันนี้ยังไม่แน่ใจนะคะก็เดี๋ยวน้องหอมจะ ถามเขาดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าเท่าไหร่นะคะอันนี้เดี๋ยวเราไปดูเขายกของใส่รถกันก่อนนะคะเพราะว่าของมันใหญ่เกินนะคะก็เลยเขาไม่สามารถที่จะเอาไปเก็บในห้องได้นะคะก็เลยดูนะคะมากลางเต็นแล้วก็เอาของเก็บหน้าบ้านแบบนี้เลยนะคะก็เลยต้องเอาผ้าคลุมแบบนี้มาคลุมไว้เลยนะคะเพราะว่ามันเยอะเกินนะคะโอเคเดี๋ยวไปดูไปดูเขายกของใส่รถกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็คือจะกลับบ้านแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้เรามาเพื่อที่จะมาเอาของอย่างเดียวนะคะเพราะว่า เขาโทรมาบอกว่าของมาถึงแล้วนะอะไรอย่างงี้ก็เลยรีบมานั่นเองนะคะเดี๋ยวไปดูเขานะคะนี่นะคะค,คุ้นไหมนะคะพ,พี่ทุกคนเพราะว่ากล่องนี้คุ้นไหมนะคะกล่องคุ้นคุ้นไหม <c oughs> เพราะว่าอันนี้คือแทมโพลีนนั่นเองนะคะแทมโพลีนที่น้องหอมสั่งมาเพิ่มนั่นเองนะคะก็เดี๋ยวไว้คุยกันในรถอีกทีนึงนะคะตอนนี้เดี๋ยว ให้เขายกของใส่รถก่อนนะคะเพราะอยู่ข้างนอกมันร้อนมากนะคะตอนนี้น้องเคยหอมของเราก็อยู่ในรถไว้อยู่นะคะนี่นะคะคนที่ขับรถรับจ้างนะคะก็จะเป็นคนพม่านะคะที่มาเช่าห้องแถวหยูดตรงนี้นะคะแล้วก็เวลาจะมีของมาส่งหรืออะไรอย่างนี้นะคะเขาก็จะมาลงไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็เขาจะโทรหาเราอีกทีนึงว่าเออของมาถึงแล้วนะหรือยังไม่ถึงอะไรอย่างงี้เขาก็จะโทรบอกเรานั่นเองนะคะแล้วก็พอมาถึงเราก็มารับนะคะนี่คือจะเป็น ที่ประจําที่น้องหอมสั่งของจากเมืองไทยนะคะลงมามาลงที่นี่นะคะก็ตอนนี้เราสั่งแทมโพลินมาอีกสองชุดนะคะแล้วก็อาหารปลาอีกนะคะอาหารปลาเพื่อที่จะเลี้ยงปลาดุกนะคะในกล่องนั้นคืออะไรตัวในกล่องคืออะไรเนี่ยอ๋อน้ที่ยังเก็บกล่องมันหลุดอ่ะ กล่องนั้นคือกล่องมันมันเสียนะคะดูดืยกยากมากกล่องมันออกแล้วนะคะหรือว่าเขาเกะดูข้างในหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ,ะดูนะคะกล่องมันเสียหมดเลยหรือว่าทางด่านเขาคิดว่ากลัวเป็นของผิดกฎหมายหรือเปล่านะคะ<ๆ>เขาก็เลยเกะดูหรือเปล่านะ,ะไม่แน่ใจแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราไม่ได้สั่งของที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะคะเราสั่ง แค่ออของใช้ของจําเป็นที่ฝั่งเข้ามาเราไม่มีก็เลยต้องสั่งฝั่งไทยนั่นเองนะคะสั่งมารอบนี้นี่คืออีก2ชุดนะคะสั่งมาทําไมและทําไมสั่งเยอะจังนะคะเดี๋ยวจะคุยกันในรถอีกทีหนึ่งนะคะตอนนี้คือยกของใส่รถก่อนเพราะว่ามันร้อนนะคะอ <laughs> โอเคไปแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งรอนในรถดีกว่านะคะรอ้รอนมาก อันนี้นะคะน้องหอมก็ได้ขึ้นมาอยู่บนรถแล้วนะคะ <_ EN> กําลังออกเดินทาง <_ EN> กําลังกลับบ้านกันนะคะก็คืออาจจะมีสัส่นๆบ้างน,นะคะ <_ EN> เพราะว่าวน้องหอมถ่ายคลิปอยู่บนรถนะคะถนนก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ <_ EN> ก็ตอนนี้นะคะ <_ EN> เดี๋ยวน้องหอมจามาสรุปราคาที่น้องหอมสั่งแทมพูลีนมาในรอบนี้นะคะน้องหอมสั่งเพิ่มมาอีก2ชุดนะคะอีก2ชุดนะคะ ไปหอมยิ้มเลยสั่งมาเพิ่มอีกสองชุดนะคะก็คือว่าน้องหอมสั่งเก็บไว้เองไหมนะคะก็คือไม่ใช่นะคะในรอบนี้น้องหอมสั่งมาสองสองชุดนะคะก็คือสั่งมามีคนสั่งนะคะเพราะว่ามีคนสั่งซื้อนะคะเพราะว่าเห็นน้องหอมไปซื้อมาเขาไม่รู้จากที่ซื้อนะคะบอกได้เลยว่าฝั่งพม่าเราไม่มีอยู่แล้วนะคะก็ต้องสั่งซื้อฝั่งไทยเหมือนกันนะคะ คนที่อยากได้นะคะเขาไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหนนะคะก็เลยให้น้องหอมสั่งให้นั่นเองนะคะบอกเลยว่าซื้อในรอบนี้นะคะราคาขึ้นอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนที่น้องหอมซื้อนะคะก็อ่าเท่าไหรอ่อ่ะ รวเอ่อแทมโพลินนะคะตอนนั้นที่สั่งซื้อจากไทยนะคะก็16,500กับ5 0ารนะคะรวมค่าส่งก็คือประมาณเกือบ18 0 0นนะคะแล้วก็มาในรอบนี้นี่คือค่าแทมโพลินอย่างเดียว1 8 0 0นนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าขึ้นราคาแล้วนะคะในช่วงนี้น้ำมันแพงในช่วงนี้น้ำมันแพงนะคะอะไรๆก็แพงขึ้นนะคะต,ตอนนี้ แอมพลินนะคะอยู่ที่หมื่นแปดนะคะแล้วก็ค่าขนส่งค่าขนส่งนะคะฝั่งนู้นหนึ่งพันฝั่งนี้หนึ่งพันนะคะก็รวมเป็นอยู่สองหมื่นพอดีนะคะแล้วก็น้องหอมคิดค่าน้ำมันอีกหนึ่งพันนะคะเพราะว่าน้องหอมอจากที่เท่าเดือมาที่ทัาคีลเล็กก็ไกลพอสมควรนะคะน้องหอมก็เลยคิดค่าน้ำมันหนึ่งพันบาทนะคะก็ไม่ได้ขออะไรเพิ่มเพราะว่าช่วงนี้ยุคนี้น้ำมันแพงนะคะก็คือ ไปกลับนะคะ1,000บาทก็คือไปรอบเดียวก็คือเหลือแค่นิดเดียวนั่นเองนะคะน้องหอมก็เลยคิดค่าน้ำมันแค่1000บาทนั่นเองนะคะจากลูกค้าที่สั่งซื้อจากน้องหอมนะคะน้องหอมไม่ใช่เจ้าของนะคะแค่แบบมีคนอยากได้เขาไม่รู้ว่าจะสั่งที่ไหนก็เลยมาสั่งซื้อที่น้องหอมแค่นั่นเองนะคะก็ตอนนี้เราได้รับของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคือในรอบนี้นะคะรวมทั้งหมดนี่คือรวมอยู่2 0,000นนะคะเพราะว่าค่าแทมโพลิน1,000 ค่าแทโผลิหนึ่ง0 0นดพันนะคะแล้วก็ค่าขนส่งนี่คือฝั่งไทยหนึ่งพันฝั่งนี้ฝั่งพม่านี้หนึ่งพันนะคะก็เลยรวมเป็นก็เลยรวมเป็น2 0,000ื่นนะคะพอดีเลยนะคะก็ะถ้าน้องหอมไปส่งถึงที่ก็คือ2 1 0ห0นนึ่งพันนะคะเพราะว่าน้องหอมคิดค่าน้ำมัน1,000พันนั่นเองนะคะค่าที่มารับไปส่งให้ที่บ้านนั่นเองนะคะประมาณนี้นะคะ แล้วก็นะคะก่อนกลับบ้านนะคะน้องหอมก็ได้ไปช้อปปิ้งนิดนึงนะคะช้อปปิ้งก็คือไม่ได้ไปซื้ออะไรมากนะคะก็คือ ไปซื้อไม้เซฟี่นะคะไม้เซอฟี่เพิ่มนะคะเพราะว่าอุปกรณ์ทําคลิปของน้องหอมนั่นเองนะคะนี้นะคะก็ไปซื้อไม้เซฟี่เพิ่มนั่นเองนะคะเพราะว่าเวลาเราไปนู่นไปนี่อะไรอย่างนี้นะคะไม่มีไม้เซฟี่มันก็เวลาเราถือกล้องถือโทรศัพท์นานๆน,นี้มันก็จะทาให้เมื่อยมือนะคะก็เลยซื้อไม้เซฟี่มาเพิ่มนะคะตอนนี้ก็คือยังขาดอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือไม้นะคะไม้ที่ติดกับเสื้อนะคะก็อยากได้นานแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่มีงบ อ่ที่จะซื้อได้นะคะเพราะมันแพงนิดนึงนะคะแล้วก็แถมอีกอย่างหนึ่งที่ถ้าที่เหล็กไม่มีขายนะคะก็เห็นเขาบอกว่าต้องสั่งซื้อจากกรุงเทพเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีงบนะคะเคยเข้าไปดูเคยเข้าไปค้นหานะคะคือราคาอยู่ที่ประมาณ4ี่ห้าพันเลยนะคะมันแพงเหมือนกันนะคะก็เลยยังไม่ซื้อดีกว่านะคะก็ก่อนกลับบ้านก็ได้ไปซปช้อปปิ้งนิดๆหน่อยๆน่ะคะซื้อเสื้อผ้าให้น้องเผยหอมนะคะแล้วก็อ่ซื้อทุเรียนน้องเผยหอมของที่น้องเผยหอมชอบนะคะทุเรียนนะคะ ทุเรียนก็หมดไปอยู่อีก300บาทนะคะและตอนนี้ดูนะ,ะแวะซื้อพิซซ่าอีกแล้วแพ็พิซซ่าเท่าไหร่ห้าสิบบาทนะคะพิซซ่าอีก50บาทเพราะว่าพิซซ่าอันนี้คือพิซซ่าไทยใหญ่พิซซ่าพมาพ่ารืกเปล่านะคะก็เป็นพิซซ่านี่แหละนะคะแต่ว่าเขาขายทําแบบขายถูกๆนะคะราคาแบบเออตำราคาบ้านนอกนั่นแหละนะคะ50บาทนะคะดู กินซื้ออย่างเดียวเลยนะคะพน้องเคยหอมมาตลาดออกมาพามาทักที่เหล็งน,นี่คือใช้เงินอย่างเดียวเลยอร่อยไหมคะพี่หอมอร่อยคะ่ะชิมดูไหนสิอืมอร่อยอร่อยห้าสิบบาทนะคะแล้วก็ซื้อทุเรียนซื้อเสื้อผ้าให้น้องโอยหอมนิดหน่อยหน่อยนะคะนานๆเพียงจะได้ซื้อเสื้อผ้านนัเองนะคะและตอนนี้เราเข้ามาเติมน้ํามันในปั๊มน้ํามันนะคะแล้วก็ตอนนี้น้ํามันอยู่ที่ลิตรละ สี่สิบสามจุดห้าสิบสตางค์นะคะน้ำมันเก้าหนึ่งนะคะน้องหอมเติมรถนะคะก็คือน้ำมันเก้าหนึ่งราคาอยู่ที่สามสิบอ๋อราคาอยู่ที่สี่สิบสามบาทจุดห้าสิบสตางค์นะคะก็ลดมานิดนึงก่อนหน้านั้นคือสี่สิบสี่สตางค์นะคะตอนนี้สี่สิบสามจุดห้าสิบสตางค์นะคะลดมานิดนึงนะคะก็อยากให้น้ำมันลดลงอีกนิดนึงอ,อีกอีกเยอะเล้ยนะคะอยากให้ลด เหมือนก่อนหน้าน,นั้นที่เคย20กว่า30อะไรประมาณนี้ก็พอได้นะคะแต่ตอนนี้ทุนแพงเกินนะคะเพราะว่ายิ่งช่วงเป็นช่วงที่หาตั้งยากด้วยนะคะก็อยากให้น้ำมันลดลงอีกนิดนึงนะคะ โอเคค่ะนะคะท้ายคลิปนี้นะคะน้องหอมก็ต้องขอฝากให้พี่ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามม่ช่องน้องหอมด้วยนะคะก็ฝากเป็นกําลังใจให้น้องหอมแบบนี้ตลอดไปนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งนะคะก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องน้องหอมท่าเดือนนั่นเองนะคะและสําหรับคลิปในวันนี้น้องหอมและน้องพลอยหอมจะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะกดกระดิ่งให้เยอะๆด้วยนะ อบอกนะคะบ๊ายบาย